เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ถัดมาข้อที่10ก็ให้รูปวงล้อมา แล้วเขาก็บอกว่าเขาหมุนวงล้อซึ่งมีตัวเลข1ถึง7เขียนไว้ดังภาพ ถ้าการหมุนแต่ละครั้งเนี่ยโอกาสที่ลูกศรจะชี้ช่องใดช่องหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่าๆกัน จงหาความน่าจะเป็นที่ลูกศรในภาพชี้ที่ข้อ1ช่องที่มีตัวเลข1ข้อ2ช่องที่มีตัวเลข6ข้อ3ช่องที่มีตัวเลขแสดงเป็นจำนวนคู่ ข้อที่4ช่องที่มีตัวเลขแสดงเป็นจำนวนคี่ ข้อที่5ช่องที่มีตัวเลขแสดงเป็นจำนวนเฉพาะ และข้อที่6ช่องที่มีตัวเลขแสดงเป็นจำนวนที่มากกว่า14ก็คือว่าข้อนี้เนี่ยเขาให้วงล้อมา แล้วเขาอยากให้เราหาความน่าจะเป็นในแต่ละข้อย่อย โดยที่เขาจะหมุนวงล้อไป1ครั้ง ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเราจะต้องนับก่อนว่าวงล้อของเราเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ช่อง พี่ก็จะเริ่มนับนะพี่จะเริ่มนับจากตรงนี้ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดังนั้นเนี่ยเราจะนับมาได้ว่าเรามีวงล้ออยู่10ช่อง ซึ่งมันก็คือหมายถึงจำนวนสมาชิกของ sample space โดยเราจะย่อว่า n วงเล็บ s ดังนั้นถ้าเราดูข้อแรก อยากได้ที่มันเป็นช่องที่มีตัวเลข1พี่ก็จะดูในภาพว่าในวงล้ออันนี้เนี่ยมันมีเลข1แค่ช่องเดียว ก็คือจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ของเราเนี่ยจะเท่ากับ1ดังนั้นเราก็จะได้ว่าความน่าจะเป็นเนี่ยก็เลยเป็น1หารด้วย10เป็นคำตอบ ข้อย่อยที่2ความน่าจะเป็นที่ได้ช่องที่มีตัวเลข6เราก็จะดูว่าเรามีตัวเลข6ในวงล้อเนี่ยอยู่2ตัว ดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เนี่ยก็เลยเป็น2หาร10ก็คือ1/5แล้วถัดมาความน่าจะเป็นที่ช่องที่มีตัวเลขแสดงเป็นจำนวนคู่เราก็ต้องไปนับว่าในวงล้อของเราเนี่ยมีจำนวนคู่กี่ตัวเราก็จะเห็นนะว่ามันมี2มี4มี6มี2มี4แล้วก็มี6มันจะมีอยู่ทั้งหมด6ตัว จาก 10 ช่อง ดังนั้นความน่าจะเป็นเนี่ย ก็เลยเป็น6ส่วน10หรือ3ส่วน5ถัดมาข้อย่อยที่ 4 ช่องที่มีตัวเลขแสดงเป็นจำนวนคี่ เมื่อกี้เนี่ยเรารู้ว่าเรามีช่องทั้งหมด 10 ช่อง แล้วเป็นเลขคู่อยู่ 6 อัน ดังนั้นเนี่ยที่เหลือก็คือเป็นจำนวนคี่แค่ 4 ช่อง ความน่าจะเป็นเนี่ยก็เลย 4 จาก 10 หรือ2ส่วน5ถัดมาความน่าจะเป็นที่ได้ช่องที่มีตัวเลขเป็นจำนวนเฉพาะ เราก็ต้องมาดูว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยมันมีจำนวนอะไรบ้าง ซึ่งเราจะได้ว่ามันมีเลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 2 มันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ก็จะได้เป็น5ส่วน10 ตอบ1ส่วน2แล้วสุดท้ายความน่าจะเป็นที่เราได้ช่องที่แสดงจำนวนมีค่ามากกว่า 14 จากรูปเนี่ยน้องก็จะเห็นว่าไม่มีจำนวนไหนเลยที่มันมีค่ามากกว่า 14 ดังนั้นเนี่ย เหตุการณ์นี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ เราก็จะได้ว่ามันคือ 0 จาก 10 ตอบ 0 เสร็จแล้วถ้าพี่ให้ข้อย่อยข้อที่ 7 พี่อยากได้ช่องที่มีจำนวนแสดง ที่มีตัวเลขแสดงจำนวนมากกว่า 4 ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะหาข้อ 7 เนี่ยคือน้องต้องไปมองว่ามีเลขตัวไหนบ้างที่มันมากกว่า 4 ตัวเลขที่มากกว่า 4 ก็จะมี 5 6 7 แล้วก็ 6 จะมีอยู่ 4 ช่องจากทั้งหมด 10 ช่องก็จะตอบ2ส่วน5ดังนั้นทวนนะในข้อที่ 10 เนี่ยคือเขาให้วงล้อมาแล้ววงล้อของเราอ่ะมันจะมีอยู่ 10 ช่องซึ่งใช้เลข1ถึง7น้องก็จะเห็นว่าบางเลขเนี่ยมันมีทางซ้ำกันได้อย่างเช่น2เนี่ยก็มีอยู่2ตัว เสร็จแล้วถ้าเขาอยากจะหาความน่าจะเป็นเนี่ยน้องก็จะต้องดูก่อนว่าอย่างเช่นถ้าเขาอยากรู้ว่าความน่าจะเป็นที่ได้ช่องที่มีตัวเลข1เนี่ยเราก็จะดูว่าช่องที่มีเลข1เนี่ยมีอยู่กี่ช่อง น้องก็จะเห็นว่ามันมีแค่ช่องเดียวคือเลข1ตัวนี้ ความน่าจะเป็นก็เลยเป็น1ส่วน10แต่ถ้าเขาดูช่องที่มีตัวเลข6น้องจะเห็นว่าเรามี6ซ้ำกัน2ตัว ความน่าจะเป็นก็เลยกลายเป็น2ส่วน10หรือ1ส่วน5 ถ้าเขาดูช่องที่อยากได้เลขเป็นจำนวนคู่ น้องก็ต้องดูว่าเรามีจำนวนคู่ในนี้เนี่ยอยู่กี่ตัว จะได้ว่ามันมี6ตัว ความน่าจะเป็นก็เลยเป็น6ส่วน10ตอบ3ส่วน5แล้วถ้าเราอยากรู้ว่า ความน่าจะเป็นที่ได้ช่องที่เป็นจำนวนคี่ น้องก็ต้องมองว่าเรามีจำนวนคี่อยู่กี่ตัว จะได้ว่ามันมี4ก็เลยได้4ส่วน10หรือ2ส่วน5แล้วถ้าเราอยากได้ช่องที่เป็นจำนวนเฉพาะ เราก็จะดูว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด5ตัว โดยการซ้ำเนี่ยก็ถือว่าเราต้องนับนะ เพราะว่ามันมีโอกาสเกิด2ตัวนี้หรือ2ตัวนี้ก็ได้ ก็เลยนับมาได้5ส่วน10หรือ1ส่วน2เสร็จแล้วถ้าเขาอยากรู้ความน่าจะเป็นที่ได้ช่องที่มีจำนวนมากกว่า14น้องจะเห็นได้ว่ามันไม่มีช่องไหนเลยที่มีเลขมากกว่า14ดังนั้นความน่าจะเป็นก็เลยเป็น0ส่วน10ตอบ0แต่ว่าถ้าเขาอยากรู้ความน่าจะเป็นที่เราได้ช่องที่มีตัวเลขมากกว่า4น้องก็ไปมองว่าตัวเลขที่มากกว่า4เนี่ยมีจำนวนอะไรบ้าง ก็จะมี5 6 7แล้วก็6ก็คือมี4ช่องจาก10ตอบ2ส่วน5นั่นเอง เราก็จะได้คำตอบของทุกข้อมาแล้ว
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
สู้ๆค่ะ